กระทรวงมหาดไทยประกาศข่าวสำคัญครับ ปี 2569 ที่จะถึงนี้จะมีการขยายเวลาการจัดเก็บภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างออกไปอีก 2 เดือน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม รวมถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่กระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ศูนย์ปกครองส่วนท้องถิ่นหลายพื้นที่ ยังไม่สามารถลงพื้นที่สำรวจความเสียหายได้ทำให้ต้องเลื่อนกระบวนการจัดเก็บบัญชีรายการที่ดิน การประเมินภาษี และการแจ้งเตือนต่างๆ ออกไป โดยผู้เสียภาษีสามารถชำระภาษีได้ถึงภายในเดือนมิถุนายน 2569 ปีหน้า จากเดิมเดือนเมษายน ส่วนผู้ที่ผ่อน 3 งวดก็มีการขยายเช่นเดียวกัน คืองวดแรกเดือนมิถุนายน งวดที่ 2 เดือนกรกฎาคม และงวดที่ 3 เดือนสิงหาคม 2569 มาตรการนี้มีผลเป็นการทั่วไปทั่วประเทศ และลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้การจัดเก็บภาษีเป็นไปอย่างเรียบร้อย และลดภาระของประชาชนมากที่สุดครับ